โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอนข้าวผัดตุ๊กตา
อากาศดีจัง
สดชื่น
ดูท้องฟ้าสิ
มีเมฆด้วยสวยจังเลย
ดูอะไรกันอยู่จ้าเด็กๆ
ดูก้อนเมฆครับก้อนเมฆเหมือนตุ๊กตาเลย
ก็นึกเหมือนขนมครก
น่ากินจังถ้ากินก้อนเมฆได้ก็ดีสิ
นึกออกแล้วเรามาทำอะไรอร่อยๆน่ารักเหมือนตุ๊กตากินกัน
ตุ๊กตากินได้เหรอ
ได้จ้ะเพียงใช้จินตนาการนิดนึงก็กินได้แล้ว
เย้
เย้ ฟังดูน่าอร่อยจังเลย เมนูวันนี้จะเป็นยังไงนะ
ก็ข้าวผัดตุ๊กตาไงคะ
ข้าวผัดตุ๊กตาทำยังไงเหรอคะ
เริ่มจากข้าวผัดปูที่แสนอร่อยน้องเจด้านะขอน้ำมันหน่อยจ้ะ ใส่น้ำมันสักช้อนนึงนะ ดูนะ กระเทียม เคนโดขอข้าวค่ะ หอมหรือยังคะเด็กๆ
หอมค่ะ ชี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 
เจด้าใส่บูหน่อยจ้ะ หมดเลยจ้าเก่งมาก ทีนี้เราจะปรุงรสกันแล้วนะจ๊ะ ขอน้ำตาลหน่อยค่ะเจด้า ขอซอสปรุงรสด้วยนะคะ
ผัดผัดผัดน่ากินไหม
น่ากิน
ให้เด็กๆโชว์ฝีมือบ้าง
เสร็จแล้วเหรอคะไม่เห็นจะเหมือนตุ๊กตาเลย
เดี๋ยวเรามาตกแต่งตุ๊กตากัน เคนโดช่วยน้ากดแม่พิมพ์ให้แน่นๆหน่อยจ้ะ
แน่นๆหน่อยออกแรง
ทำข้าวผัดก็ได้ออกแรงนะเนี่ยอึ๊บ มาเล่นสนุก
นี่
ด้วยการตกแต่งอาหารสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ
สวย
ทำข้าวผัดจัดแต่งทันใจ
เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตุ๊กตากันเลยดีไหมจ๊ะเริ่มจากลูกตาจ้ะจะใช้ถั่วลันเตาหรือว่าลูกเกดก็ได้หรือว่าถ้าเด็กๆอยากใส่แว่นตานะก็ใส่แตงกวานี่ เด็กๆเริ่มแต่งตามจินตนาการได้เลยจ้ะ
ต้องใช้วิชาศิลปะตกแต่ง ของใครจะสวยกว่ากันนะ เสร็จกันหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วจ้ะ
ข้าวผัดตุ๊กตาเป็นรูปอะไรกันบ้าง
ของเจด้าเป็นเจ้าหญิงผักชีค่ะ มีผมเป็นผักชี ใช้ลูกเกดทำเป็นลูกกระตา ใช้ซอสมะเขือเทศบีบเป็นปาก กับแก้ม
แล้วของเคนโดล่ะ เป็นยังไงคะ
ของเคนโดเป็นรูป Angry Bird เอาซอสมะเขือเทศมาบีบเป็นแก้ม เอาแครอทมาทำเป็นปาก
สวยๆ น่ารักน่ากินทั้งนั้นเลย แต่เอ๊ะจะอร่อยไหมนะ
เด็กๆลองชิมของเราเลยอ๋อกินส่วนไหนดีก่อนนะ ข้าวผัดตุ๊กตาอร่อยจริงๆ
การรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัว และมีการเชื่อมโยงสิ่งที่ได้รู้ ได้ยิน ได้เห็น มาสู่การลงมือทำเป็นเรื่องดีๆ ที่เด็กๆ ควรหัดทำสม่ำเสมอ และทำให้เด็กๆ เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่สนุกสนานและเป็นประโยชน์ทำข้าวผัดตุ๊กตาก็ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
จริงๆ
ป.ปลาตากลม